بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่บรรดาท่านพี่น้องที่ร่วมติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ให้เรามีชีวิตได้เจอกันวันนี้รายการที่พี่น้องจะได้ติดตามรับชมต่อจากนี้นะครับคือรายการชวนคุยชวนคิดจะเอาเรื่องอะไรมาให้พี่น้องคิดตามมาให้พี่น้องได้เห็นได้ดูเพื่อเราจะได้อยู่บนหลักการในวันที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ก่อนที่เราจะได้ไปพบกับ คลิปนั้นนะครับขอเชิญพบกับอาจารย์ Latif ก่อนครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีแด่บรรดาพี่น้องที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ พี่น้องครับรายการชวนคุยชวนคิดนะครับเราจะมีคลิปนะครับจากที่ต่างๆนะครับมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องติดตามในช่วงหลังจากเราเปิดคลิปเสร็จแล้วนะครับเราจะมีการนำแง่มุมต่างๆนะครับอิสลามสอนเราอย่างไรบ้างนะครับหลักการนะครับจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้แง่คิดกับเราอย่างไรบ้างนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่บางอย่างในบางคลิปเนี่ยเขาทำ ในเพื่อที่จะให้เราดูนะบางเหตุการณ์ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับบางเหตุการณ์ก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาทำเลียนแบบหรือทำจำลองขึ้นมานะครับวันนี้เป็นคลิปหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนลูกนะครับการอบรมนะครับเวลาที่ลูกเราทำผิดเนี่ยพี่น้องนะครับพี่น้องที่มีลูกเนี่ย นะครับไม่ใช่ลูกโตเท่าไหร่นะลูกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยพี่น้องแน่นอนเหลือเกินธรรมชาติของเด็กแล้วเนี่ยมักจะอยู่ในวัยที่ซุกซนนะครับบางทีก็เอา กระดาษมาฉีกนะบางทีเนี่ยเราวางกระดาษเอาไว้นะครับไม่เป็นที่เป็นทางเนี่ยเด็กก็เอากระดาษมาฉีกบางคนเนี่ยนะครับ มีปากกานะครับก็เอาปากกาไปขีดเขียนนะครับฝาผนังบ้านนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราทำยังไงนะครับเราจะดุลูกของเราหรือว่าเราจะค่อยๆพูดค่อยๆสั่งสอนนะครับเหตุการณ์นี้นะครับเป็นคลิปที่ทางด้านต่างประเทศเนี่ยเขาได้ทำมานะครับเปรียบเทียบ2เหตุการณ์นะครับของพ่อคนหนึ่งที่ดุลูกนะครับ พ่อคนแรกเนี่ยคนเดียวกันนะครับเหตุการณ์แรกเนี่ยดุลูกด้วยกับความรุนแรงนะครับและผลที่ตามมาจะเกิดอะไรขึ้นกับอีกอันนึงนะครับก็คือเหตุการณ์เดียวกันแต่พ่อเนี่ยใช้การความอ่อนโยนนะครับการสั่งสอนที่ น่าฟังนะครับและลูกเนี่ยจะทำยังไงต่อมานะครับพี่น้องครับผมพาไปดูในคลิปนี้เลยนะครับ
Non! Niaiseux! Envoie dans ta chambre!
Qu'est-ce que vous enseignez à votre enfant?
Non! Donne-moi, niaiseuse!
Les enfants voient.
นะครับอันแรกเนี่ยนะครับอาจารย์สมิธคือเวลาคนเป็นพ่อเนี่ยออกมาทำงานเหนื่อยๆนะอาจารย์ เวลาที่เราเผลอเนี่ยเอาทำงานอยู่เวลาเดินเข้ามาเนี่ยเห็นลูกทำผิดในคลิปเนี่ยนะครับลูกเนี่ยเอาปากกา นะปากกาเมจิปากกาที่มันไม่สามารถที่จะลบได้เนี่ยเขียนผนังอยู่ เวลาเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหผมไม่ทราบนะภาษาอะไรนะอาจารย์มาถึงตวาดเลยโวยวายเลย
เมื่อกี้เท่าที่ฟังนี่น่าจะสเปน
สเปนนะโอ้อาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องภาษามาก
ค่ะ
<laughs> ตวาดเลยพอตวาดเสร็จปั๊บลูกจำอาจารย์โดนตวาดแบบนี้ เหตุการณ์ก็ตัดมาอีกอันนึงก็คือน่าจะอยู่กับเด็กด้วยกันหรือน้องสาว น้องสาวก็ทำผิดเหมือนกันเอาพฤติกรรมที่พ่อตวาดตัวเองเนี่ยตวาดกับน้องเลยนะครับ พี่น้องผมพาไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เด็กกลัวเลยนะครับจับลูกกระชากนะ นะครับ เอาอีกแล้วนี่ฮะทำกับเด็กร้องไห้เลยนะครับ มาดูอีกแบบหนึ่ง นี่สอนลูกครับสอนลูก
On dessine sur du papier, pas sur le mur.
นะ ลูกทำแบบนี้ไม่ได้นะ อ้าว ไม่ได้ทำผิดแล้วลบครับ
On va nettoyer ça et chercher du papier, OK?
Vos gestes deviennent leurs gestes.
Tiens, dessine sur ta feuille.
Guidez.
นะครับนี่เป็นผมไม่ทราบว่าเป็นโฆษณาหรือว่าเป็นที่เขาทำขึ้นมานะครับพี่น้องมวลเราดูแล้วเนี่ยลองดูซิเราเคยมีพฤติกรรมแบบนี้ไหม คนที่เป็นผมเนี่ยมีหลานที่ซนมาก บางทีก็ต้องบอกนะบางทีเวลาเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยอาจารย์กำลังนั่งพิมพ์นั่งอะไรอยู่อยู่ดีมาดึงมาขีดเนี่ยโอ้โหบางที ช่วงนั้นก็หลุดเหมือนกันนะอาจารย์ปี๊ดเหมือนกันแต่เวลาเราโมโหแล้วเนี่ยเรายังมีสติไหมเรายังนึกถึงที่อิสลามสอนเราไหมว่าเราต้องทำยังไงนะครับเด็กเนี่ยแน่นอนเหลือเกินความเป็นธรรมชาติของเด็กเนี่ย หายากนะครับเด็กจะไม่ซุกซนอาจารย์เด็กเนี่ยซุกซน เขาก็จะคว้าอะไรได้คว้าเลยนะครับบางทีเนี่ยแก้วน้ำนะอาจารย์วางไว้เนี่ยเราเนี่ยต้องรู้นะว่าธรรมชาติของเด็กเนี่ยมักจะคว้าอะไรก็แล้วแต่แจกันเนี่ย ดันไปวางที่มันเด็กสามารถที่จะคว้าได้เด็กก็คว้าลงมานะครับบางที่เนี่ยผมเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งนะอาจารย์สมิธ ในเตาอาจารย์ มีแกงร้อนๆอยู่นะครับเด็กเนี่ย จะล้มหรือว่าเด็กเนี่ยยังไม่รู้เดียงสาเท่าไหร่เนี่ยเอามือไปคว้านะครับไปคว้าเตาที่มีแกงอุ่นๆแกงไม่แกงอุ่นแกงเดือดๆอยู่เนี่ยลงมาราดนะครับถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตเลยก็มีนะครับนั้นเนี่ยหลายๆอย่างนะครับเด็กเนี่ยเราต้องใช้ความเขาเรียกศิลปะในการเลี้ยงดูนะครับอาจารย์มองคลิปนี้แล้ว สะท้อนแง่มุมยังไงบ้างครับอาจารย์
เรามองภาพที่อาจารย์อับดุล Lateef เปิดให้พี่น้องดูเนี่ยนะครับ การถ่ายทอด ลักษณะที่พ่อปฏิบัติยังไงแล้วลูกที่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นไปปฏิบัติยังไงเนี่ยพี่น้อง มันเป็นหะดีษที่นบีบอกกับพวกเราแบบนี้ว่ากุลลุเมาลูดินยูละดูอะลัลฟิตเราะห์
ครับ
ฟะอับวะฮุยูฮาวิดานิฮิเอายูนัสรอนิฮิเอายูมัจญิซานิฮิ
อืม
เด็กเนี่ยพี่น้อง เกิดมาทีแรกเนี่ยตวาดไม่เป็นหรอก ทุกคนเลยพี่น้องเกิดมาเนี่ยไม่มีใครตวาดเป็นมาหรอกแต่เขาจะซึมซับตะบีอัตนั้นธรรมชาตินั้นด้วยกับการโดยสิ่งที่เขาเห็น
อืม อืม อ่าครับ
เนี่ยเราพูดภาษาไทยได้เนี่ยพี่น้องไม่ใช่ว่าเราอยู่ในท้องแม่และเรารู้ว่าเราต้องพูดภาษาไทย
อืม
แต่เวลาเราออกมาแล้วแม่เราบอกดูจิ้งจกดูจิ้งจก
ครับ
เราก็พูดตามจิ้งจกจิ้งจก
เออ
แม่เราบอกเอ้าแก้วน้ำแก้วน้ำเราก็แก้วน้ำแก้วน้ำถ้าวันนี้นะครับผมเนี่ยพี่น้องไปเกิดในประเทศซาอุดีอาระเบีย
ครับ
พ่อแม่เราจะไม่พูดว่าแก้วน้ำเขาก็จะพูดกูบกะ
อืม
เราก็พูดตามกูบกะเราก็รู้จักว่าเนี่ยเวลาถ้าเจอของสิ่งนี้เรียกว่ากูบ
อืม อืมแก้ว
ถ้าเรียกนี้เรียกกะเราจะเรียกแบบนั้น
อืม
มันก็จะเป็นการถ่ายทอดให้เรารู้โดยอัตโนมัติพอเราไป ที่แอฟริกาอ้าวเขาใช้ฝรั่งเศสอ้าวเราก็พูดตาม
อืม
นี่แหละคือธรรมชาติที่ได้รับการถ่ายทอด
ครับ
ลูกเนี่ย ตะโกนกับน้องสาวพูดกับน้องสาวประโยคเดียวกับที่พ่อตัวเองเคยพูด
ใช่ครับอาจารย์
ฟาอับวาฮุยูฮาวิดานิฮิพ่อแม่จะทำให้เป็นยะฮูดีเป็นนัสรอนีเนี่ยในเรื่องของอะกีดะห์หลักความเชื่อเนี่ยถูกปลูกฝังโดยพ่อแม่รวมไปถึงความรู้สึกและแนวการปฏิบัติดังนั้นพี่น้องใครที่มี
อืม
ลูกด่าเก่งพี่น้องย้อนกลับไปดูส่วนหนึ่ง 60-70% เนี่ยจะเห็นว่า ลูกที่ด่าเก่งมาจากพ่อแม่ที่ด่าเก่ง ลูกที่เรียบร้อยพูดจาครับค่ะเนี่ยก็จะมาจากพ่อแม่ที่พูดจาเรียบร้อยดังนั้นสำนวนไทยเขาถึงบอกว่าดูช้างเนี่ยให้ดูที่หางดูนางก็ให้ดูที่แม่เพราะบางทีผู้หญิงเนี่ยขี้อายพี่น้องจะไปขอทำภรรยาเนี่ยอายยิ้มทำเล็กทำน้อย
อืม แม่ <laughs>
แต่ นั่นคือฉากม่านที่ถูกปิดเอาไว้ถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่าโอ้โหถูกใจจริงๆเลยทำอายๆแบบเนี้ยไปดูแม่เขาก่อน
อืม ครับ
ถ้าแม่ด่าไฟแลบเป็นปืน M16 เนี่ยพี่น้องโอกาสที่ลูกจะมายิ้มอายเนี่ย5 เดือน
อ่า
3 เดือนแรกเท่านั้นแหละที่แต่งไป
อ่า อันนั้นแอบเอาไว้
แอบเอาไว้เขาเรียกว่านักแสด
<laughs>
งแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนี่คือความผิดหวังเพราะเราไม่ได้ตรวจสอบเราไม่ได้ดูคว้ากันมาเลยเอาแล้วโอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วดังนั้นนะครับคนโบราณเขาถึงสอนเราเพื่อเป็นข้อคิดให้กับเราว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่แต่ถ้าเอาให้แน่เลยนะดูไปโต๊ะมัน
ดูที่ไหนนะครับ
ดูที่โต๊ะ
ดูโต๊ะโต๊ะโต๊ะยังอยู่นะบาง
โต๊ะก็คือโต๊ะหญ้าโต๊ะหยังอะไรพวกเนี้ย
<laughs>
นะดูคนพวกนั้นเพราะนี่คือการสืบทอดอาด้านเนี่ยที่นบีบอกเวลาเลือกภรรยาเนี่ยให้ไปดูว่านาซาบีฮาไปดูสายตระกูลเพราะสายตระกูลเนี่ยมันจะเชื่อม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมา
อืม อื
น้อยคนพี่น้องจะแตกเหล่ามันมีไหมมี
มี
บางคนที่พ่อแม่ด่าเก่งแต่ลูกพูดเพราะก็มีแต่เรากำลังพูดถึงส่วนใหญ่
มี ส่วนใหญ่
ที่มันเกิดขึ้นในสังคมการถ่ายทอดความรู้สึกเนี่ยอย่างที่อาจารย์อับดุล Latif เอามาให้ดูเนี่ยนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
ครับ
แต่พี่น้องผมแนะนำนะใครที่มีลูกเขียนฝาผนังเนี่ย ใครที่มีลูกเขียนฝาผนังพี่น้องให้เขียนไปเลย
ยอมเลย
ยอมให้เขียนไปเลย
ครับ
มีคนผมเคยดูเนี่ยนะครับสารคดีหนึ่งที่เขาพูดเรื่องการเลี้ยงลูกเขียนฝาผนังเนี่ยเขาทำแบบนี้เลยนะครับยอมลงทุน
ครับ
สละฝาผนังหนึ่งฝาเลย แล้วก็สอนกับลูกว่าลูกถ้าลูกอยากจะเขียนฝาผนังให้มาตรงนี้
อืม
ลูกเป็นการสอนให้ลูกรู้ตั้งแต่ทีแรกว่าขอบเขตที่ลูกจะสามารถใช้ได้
อ๋อครับ
ให้รู้เลยว่าไอ้ความรู้สึกที่อยากจะเขียนอยากจะระบายเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะบางทีเนี่ยสาวว่าไอ้สมุดวาดเขียนเนี่ยมันเล็กเกินไป
ครับ
ก็อยากจะวาดที่ใหญ่ๆพ่อแม่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าวิธีหนึ่งที่จะทำให้ไม่ไปการทำให้ลูกเรารู้สึกอึดอัดเนี่ยก็ให้เขียนฝาผนังนั่นแหละ
อืม อืม
แต่ไม่ใช่ เขียนรอบบ้านเลย
ทั่วหมดเลย
ครับก็สละสักฝาหนึ่งแล้วก็บอกไว้เขียนไปว่าผลงานของลูกแล้วเก็บเอาไว้พี่น้อง
อืม
20-30 ปีเลยอย่าไปลบนะอย่าไปลบเก็บเอาไว้ให้ลูกเราได้ดูว่าตอนเล็กๆเนี่ยเขียนอะไรทำอะไรบ้างเพราะบางทีเนี่ยอาจารย์มันจะเป็นข้อสอนเตือนใจเขาได้เพราะบางทีเนี่ยลูกอยากจะทำอาชีพอะไรไปเขียน
เอามาดูได้อืม ครับ
อยากเป็นตำรวจ
ว่าตำรวจอืม
อยากเป็นคนดี
ครับ
อยากทำให้แม่พอใจแต่เวลาโตมาอายุ12อโดย
อ่า
ขโมยต้มน้ำกระท่อมเด็กเว้นด่าพ่อแม่เนี่ยให้ลูกไปดูเนี่ยนะที่หนูอยากเป็นตอนเด็กทำด้วยนะที่อยากเป็น
เด็กแว้น <laughs> อืม อัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์
มันเป็นข้อที่จะสามารถใช้เตือนใจใช้สอนได้เหมือนกัน
ครับ อาจารย์สมิธที่อาจารย์ยกหะดีษมาเนี่ยผมเคยได้สัมผัสนะอาจารย์ คือเวลาแถวบ้านผมเนี่ย เวลาเรียกเนี่ยเขาก็จะเรียกกันตามท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
อย่างพ่อกับแม่เนี่ย เราก็จะเรียกกันว่าป๋า
ครับ
เรียกมะ ส่วนคุณย่าคุณยายเนี่ยเราก็จะเรียกว่าโต๊ะนะเรียกอะไรนะแชกีกันเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราติดกันมานะในสมัยอาจจะมาจากภาษามาลายูเดิมหรือวัฒนธรรมเดิมด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยเคยไปในอีกที่หนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าตรงเนี้ยจะเป็นคนที่มีการเรียนนะครับเรียนในจบในระดับมหาวิทยาลัยสูงๆหน่อยเขาไม่เรียกมะป๋าอาจารย์เขาจะเรียกคุณพ่อเรียกคุณแม่เรียกคุณพี่อย่างเราพี่เนี่ยเราจะเรียกว่าบัง
ครับ อืม
นะเขาก็เรียกพี่อย่างพี่สมิธนะครับคุณพี่สมิธเรียกคุณน้องฮูดาคือจะเรียกเป็นแบบเหมือนกับคนทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีคำว่าครับมีคำว่าคะตลอดแต่เวลาเราเนี่ยอาจารย์เราเคยได้ยินมาแบบเนี้ยว่าไม่เคยค่อยได้ยินเท่าไหร่เราจะได้ยินในละครหรือว่าเราจะอาจจะไม่ได้ไปสัมผัสสังคมแบบเนี้ยเราก็จะฟังเนี่ยเอ๊ะอาจารย์พวกนี้เขาดัดจริตหรือเปล่าเอ๊ะเขาเนี่ย
อืม อืม อืม
แกล้งทำต่อหน้าเราหรือเปล่าเปล่าเลยนะครับอันนี้คือการปลูกฝังตั้งแต่เด็กแต่ถามว่าเราเนี่ยไม่เคยเรียกไม่เคยพูดครับเลยนะครับ กินเราก็ไม่จะพูดกินอย่างเดียวเราพูดอย่างอื่นด้วยนะคือเราไม่เคยถูกปลูกฝังมาเลยแล้วอยู่ดีๆเราให้มาสอนแต่มาสอนตอนโตเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันจะมีการต่อต้านแล้ว เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอมันจะเยอะไปขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าเราปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะอาจารย์เราทำตั้งแต่เด็กให้มันเกิดความเคยชินเนี่ย เราจะชินกับมันและจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ทุกวันนี้อาจารย์ พ่อแม่บางคนนะครับในสังคมบ้านเราเนี่ยบางทีเนี่ยคุยกับสัตว์มากกว่าคุยกับลูกนะ ตื่นเช้ามานะครับ อยู่กับนกได้อยู่กับไก่ได้คุยกับไก่เนี่ยเป็นชั่วโมงอาจารย์แต่เวลามาคุยกับลูกทีเนี่ยคุยได้สองคำอารมณ์ขึ้น
อืม
โมโห ลูกขอตังค์อีกแล้วลูกจะไปเข้าค่ายนะมาขอตังค์อีกแล้วลูกจะปรึกษาเรื่องเรียนโมโหแต่คุยกับไก่ได้คุยกับแมวได้คุยกับ นกได้ นะครับแล้วก็เป็นตุเป็นตะนะอาจารย์บางทีเนี่ยเรียกไก่เนี่ยเป็นลูก
อืม
ลูกเอ้ยวันนี้ตีให้ดีนะลูกเอ้ยอาบน้ำหรือยังอาบน้ำให้ไก่
อืม
แต่ถามว่าลูกเราเนี่ยเคยสนใจไหมเคยคุยกับเขาบ้างไหมนะครับแล้วเราเคยแสดงความเป็นมารยาทที่ดีให้กับลูกบ้างไหมดังนั้นเนี่ยนะครับเวลา สอนกับพี่น้องเนี่ยเราไม่ได้บอกนะครับว่าเอ๊ะจะไปตำหนิคนโบราณในสมัยก่อนที่อาจจะเลี้ยงลูกโดยที่อาจจะไม่ได้ ใช้คำพูดคำจาที่ดีเท่าไหร่นะครับแต่คนเหล่านั้นเนี่ยแน่นอนเหลือเกินมันยุคคนในปัจจุบันอย่างเราเนี่ยเราเป็นคนที่ได้เรียนหนังสือได้รู้แล้วว่าการพูดครับพูดค้าเนี่ยขอบคุณเนี่ยต้องฝึกให้ลูกของเราเนี่ยติดเป็นนิสัยนะอาจารย์คำว่าครับ นะคำว่าคะหรือคำว่าขอบคุณนะครับหรือเราจะใช้คำ สอนแบบที่ศาสนาเราสอนก็คือยาซากัลลอฮุคอยรอนนะครับชุกรอนหรือจะพูดแบบนี้ก็ได้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยเอาให้ติดปากนะครับไม่ใช่ว่าลูกของเราเนี่ยติดมาเนี่ยคำหยาบทั้งนั้นเลยนะครับอาจจะมีบางส่วนนะอาจารย์สมิธที่อาจจะติดจากการเพื่อนแต่ถามว่าลูกของเราเนี่ยอยู่กับเพื่อนหรือว่าอยู่กับเรามากกว่าล่ะ
อืม
ถ้าลูกของเราอยู่กับเพื่อนมากกว่าเราโทษเพื่อนได้ แต่ถ้าเกิดถามว่าลูกของเราเนี่ยอยู่กับเราเนี่ย เกินกว่าอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนเนี่ยในโรงเรียนอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าอยู่กับเราเนี่ยกี่ปีแล้ว แล้วลูกเราได้อะไรมั่งจากที่การที่เราที่สอนลูกนะครับอาจารย์
คือเวลาถ้าเรามามองถึงสภาพสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยพี่น้องครับ พวกเราหลายคนเนี่ยโดยหลักของปกติทั่วไปเนี่ยเราจะโทษคนอื่น เราจะโทษคนอื่นพี่น้อง
<laughs>
โทษโรงเรียนโทษเพื่อนโทษสังคมโทษทั้งหมดเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาย้อนไปดูในอายะห์อัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์บอกกับเราเป็นมาตรฐานสำหรับคนที่อ่านอัลกุรอานนะพี่น้องว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูกูอัมฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารออัลลอฮ์ให้เราเนี่ยป้องกันตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเราให้พ้นจากไฟนรกแต่ขณะที่แทนที่เราจะป้องกันเรากลับผลักไป
ครับ อืม อืม
ผลักภาระผลักความรับผิดชอบแล้วเวลามันเกิดปัญหาเราก็ไปโทษคนอื่นวันนี้เนี่ยพี่น้องเราต้องบอก ตรวจสอบตัวเราเองว่าตกลงที่ลูกเราผิดพลาดเนี่ยเพราะเราไม่ดูแลหรือเปล่าเพราะความเสียหายอย่างในคลิปเนี่ยพี่น้อง เยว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 วันหนึ่งที่พ่อตะโกนด่าลูกเวลาลูกไปด่าคนอื่นลูกถูกตี
อืม
ทำไมลูกพูดจาไม่เพราะเลยความรู้สึกเนี่ยมันจะเกิดเป็นคำถามอ้าวแล้วตอนที่พ่อพูดไม่เพราะ
อืม
เหมือนเราห้ามอะไรลูกสักอย่างหนึ่งในสิ่งที่เราทำไม่ได้เนี่ยพี่น้องเราไปบอกเนี่ยลูกอย่าทำนะตัวอย่างเนี่ยผมยกกับพี่น้องบ่อยๆว่าบุหรี่เนี่ย
อืม อืม
พ่อเนี่ยขี้บุหรี่เอาไว้
ครับ
แล้วก็บอกลูกอย่าทำนะไม่ดีนะอย่าให้ป๋าเห็นว่าเองดูดบุหรี่นะ
อืม
โดนแน่ แต่ว่าพ่อยังคีบอยู่มันจะเกิดคำถามในใจของลูกว่าเอ้าแล้วตกลงไอ้ที่พ่อคีบเนี่ยเขาเรียกอะไร
อ๋อ <chuckles>
ดีเหรอ
อืม
เนี่ยทุกอย่างเวลาต่อไปเราสอนอะไรลูกลูกก็จะเกิดความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่มีความน่าเชื่อถือที่จะรับฟังสิ่งที่เป็นคำสอนผมไม่ได้บอกว่าคนทำความผิดจะสอนเรื่องถูกไม่ได้ไม่ใช่ คนทำความผิดก็สามารถสอนเรื่องผิดเรื่องที่ มันผิดเป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไขไปสู่สิ่งที่ถูกเนี่ยได้
ครับ
แต่ท่านเนี่ยบนมาตรฐานของคนที่ท่านอยากจะให้สังคมเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มที่ตัวท่านก่อน
อืม
เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนพี่น้องอยากจะให้ลูกเราดีเราก็เริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนี่คือการลงทุนที่ได้กำไรสองต่อนะ
อืม
เราเนี่ยเป็นคนที่ดูดบุหรี่พี่น้อง
ครับ
เราเป็นคนที่ดูดบุหรี่วันหนึ่งเนี่ยเรามีลูก เราตั้งเจตนาที่จะสอนว่าบุหรี่ไม่ดีกับลูกเนี่ยพี่น้องเลิกบุหรี่ก่อน
ครับ
หนึ่งพี่น้องสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำผมบอกกับพี่น้องนะครับเวลาเราคุยเรื่องศาสนาเนี่ย เอาตัวผมเองเป็นมาตรฐาน เวลาอะไรก็ตามที่เรื่องที่เราทำได้เนี่ยอาจารย์ เราทำได้แล้วไม่มีอุปสรรคต่อการเป็นคนดีของอัลลอฮ์เรื่องนั้นเราเต็มที่เลย
อืม
แต่ถ้าคราใดก็ตามไอ้เรื่องที่เราจะพูดออกไปเนี่ยตัวเราคนใกล้ชิดยังทำไม่ได้เนี่ยนะ
โอ้โห
มันก็จะอมเอ็มอมเอ็มอมเอ็มเพราะอะไรเพราะมันรู้สึกอยู่ในหัวใจว่าเฮ้ยเราจะกล้าพูดได้ยังไง
อืม ละอาย อืม
ในเมื่อเรายังทำไม่ได้แต่วันนี้พี่น้องถ้าเราไม่กล้าพูดนะครับ ยิ่งกล้าพูดยิ่งดีเพราะเราจะได้เป็นการเตือนตัวเราเองด้วย
อืม
เวลาเราอายนั่นหมายความว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะละทิ้งแล้ว
อืมพอรู้สึกละอายแล้ว
รู้สึกละอายโอ้โหดังนั้นเอ้ยเราเลิกดีกว่าเราจะได้พูดได้เต็มปากเต็มคำแต่ถ้าใครพูดแล้วไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่ตัวเองทำผิดผิดก็ผิดทำไมอ่ะมันส่วนตัวฉัน
อืม <chuckles>
ถ้าพี่น้องยังคิดแบบนี้นะครับท่านจะไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงใครและที่สำคัญท่านก็จะไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงตัวท่านด้วย
อืม คือคำว่าเด็กเนี่ยอาจารย์นะเราเนี่ย เราต้องรู้ก่อนนะธรรมชาติของเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยจะซึมซับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเขานั่นแหละ นะครับถามว่าบางคนเนี่ยอาจารย์บอกว่าลูกของฉันเนี่ยทำไมอ่านกุรอานไม่ออกเลยทำไม ไม่สนใจเรื่องศาสนาเลยแล้วถามว่าเราเนี่ยเคยสอนลูกเรื่องศาสนาไหม
อืม
เราละหมาดคนเดียวแต่เราไม่เคยเรียกลูกละหมาดเลย เราอ่านกุรอานคนเดียวแต่เราไม่เคยเรียกลูกอ่านกุรอานเลยเราบอกว่าลูกของเราทำไมอ่านกุรอานไม่ออกแต่เราไม่เคยพาลูกของเราเนี่ยไปเรียนกุรอานเลย
อืม
นั้นเนี่ยเวลา ผมว่าพี่น้องนะทุกคนเนี่ยต้องวางแผนนะมีแผนนะเวลาจะเลี้ยงลูกเนี่ยผมจะสอนหนังสือใครๆจะสอนหนังสือก็ต้องมีแผนอยู่ในหัวอยู่แล้ววันนี้จะสอนอะไรแต่บางคนเนี่ยนะครับพอมีลูกแล้วเนี่ยยังนึกไม่ออกเลยว่าลูกของเราเนี่ยจะให้เป็นคนดีของเราต้องทำอย่างไรยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะต้องสอนอะไรก่อนจะสอนอากีดะห์กับลูกต้องสอนที่ไหนจะสอนมารยาทกับลูกต้องสอนที่ไหนบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยอยากจะให้ลูกนะครับพูดภาษาอังกฤษได้ยอมนะครับที่จะให้ลูกเนี่ยไปเรียนโรงเรียนนานาชาติ จ่ายค่าเทอมเนี่ยอาจารย์รู้ไหมผมเปิดมาเนี่ยนะมีโรงเรียนหนึ่งนะเป็นโรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนนานาชาติที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอาจารย์ค่าเทอมให้อาจารย์ทายเล่นๆนะครับว่าเท่าไหร่ 500,000 อาจารย์
อืม
เทอมละ 500,000 กว่าบาทมีคนส่งเรียนนะครับ ผมดูแล้วโอ้โหเทอมละ 500,000 แล้วถ้าเกิดมีลูกอีก 2-3 คนนี่เป็นล้านนะครับ แต่ของโรงเรียนเราเนี่ยสอนศาสนานะอาจารย์บางคนเนี่ยบ่นแล้ว ดูสิค่าหอ
อืม
2,000 ดูสิค่าอาหาร 2,000 เทอมนึงเนี่ย ค่าเทอมประมาณ 2,000 พอเบ็ดเสร็จแล้วอ๋อเหรอฉันยอมอะไรอ่ะยอมให้ลูกตัวเองออกไปอาจารย์ออกไปอยู่ที่ไหนครับออกไปอยู่โรงเรียน ทางด้านสามัญโดยที่เขาได้ไม่ได้เรียนศาสนาเลย เนี่ยผมเนี่ยเวลาเจอผู้ปกครองเอาลูกออกเนี่ยผมถามนะ ท่านเอาลูกออกจากโรงเรียนศาสนูทำไม หลายๆคนนะจะพูดว่า ค่าใช้จ่ายมันเยอะ อยากจะให้ลูกไปอยู่ใกล้บ้านแล้วผมถามว่าแล้วท่านหาสิ่งที่ทดแทนโรงเรียนศาสนูเนี่ยมีสิ่งที่ทดแทนที่ดีกว่าหรือเท่ากันไหม เปล่าเลยนะครับ เปล่าเลยกลับไปส่งลูกที่โรงเรียนคริสเตียนก็มีโรงเรียนที่ไม่มีเรื่องของศาสนาก็มีแต่เขายอมนะครับเขามองแค่เรื่องอย่างเดียวว่าฉันเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้ค่าใช้จ่ายมันน้อยลงแต่ไม่ได้มองถึงอนาคตว่าลูกของฉันจะอยู่กับใครจะมีเพื่อนเป็นคนต่างศาสนาจะซึมซับ การกระทำผิดๆต่างๆจากคนรอบข้างแค่ไหนเขาไม่ได้คิดตรงนั้นเลยแต่คิดอย่างเดียวว่าขอให้ปากท้องของฉันอยู่รอดดังนั้นเนี่ยคำพูดหนึ่งของคนที่รักดุนยาเนี่ยเขาจะห่วงหัวใจน้อยนะครับคือจะห่วงปากท้องอ่ะห่วงกระเพาะตัวเองเนี่ยมากกว่าหัวใจอาจารย์ผมบอกอยากแนะนำกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า ความจริงแล้วเนี่ยการให้ลูกเรียนเรื่องเรียนโรงเรียนศาสนาหรือให้มีเพื่อนมีสังคมที่ อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เป็นศาสนาอิสลามเนี่ยพี่น้อง มันไม่ยากเกินความสามารถของพี่น้องหรอกพี่น้องสามารถทำได้ แต่พี่น้องเนี่ยมีความขวนขวายแค่ไหน อย่างสมมติถ้าเราเป็นคนยากจนเนี่ยผมว่าในองค์กรในประเทศไทยเราเนี่ยที่ดูแลเรื่องของเด็กกำพร้านะดูแลในเรื่องของทุนการศึกษาเนี่ยมีมากนะครับแต่ถามว่าเราเนี่ยขวนขวายแค่ไหน เรากลับมองสิ่งที่มันอยู่ข้างๆว่าฉันขอ ให้มันรอดไปวันๆหนึ่งแต่สุดท้ายผลกลับมาเนี่ยครับลูกโตกลับมาเนี่ยกลับ เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องศาสนาเลยแล้วถามว่านี่จะโทษใครล่ะครับอาจารย์
เวลาเราองค์ประกอบของการสอนเนี่ยพี่น้องหรือการให้ความรู้กับลูกของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับเหตุผลเนี่ยของการปฏิบัติณเวลานั้นเนี่ยเนื่องจากเราไม่เข้าใจ
อืม
ว่าตกลงอิสลามสอนยังไงตัวอย่างเนี่ยที่อยากจะให้พี่น้องได้เห็นภาพเนี่ย
ครับ
ก็คือเวลาเราสอน เรื่องละหมาด
อืม
เราเนี่ยเป็นคนที่ละหมาดแล้วเวลาลูกหลานของเรามาวิ่งเล่นขณะที่เรากำลังละหมาดเนี่ยพี่น้องเราละหมาดดีมีเนียดดีตอมะนีนะดีขุชั่วอะไรสารพัดดีหมดแต่เวลาลูกหลานมาใกล้ๆไปไกลโต๊ะไป
ครับ
อย่ามาวิ่งใกล้ๆโต๊ะจะละหมาด
<chuckles>
พี่น้องเคยพูดประโยคนี้กับลูกหลานเปล่า
อืม อืม
ถ้าพี่น้องเคยพูดแสดงว่าท่านเนี่ยยังเข้าใจระบบคำสอนของอิสลามยังไม่สมบูรณ์
ครับ
เพราะเวลา จะทำยังไงจะเข้าใจสมบูรณ์พี่น้องก็กลับไปดูว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำยังไงเวลาท่านละหมาด
อืม
นบีละหมาด
ครับ
เวลาท่านละหมาดปรากฏว่าในรายงานที่ว่าด้วยเรื่องของการละหมาดของรอซูลเนี่ยอิหม่ามฮัสซันหลานของนบีอิหม่ามฮุเซนหลานของนบีเนี่ยมาอยู่กับรอซูลด้วยปีนขึ้นมาอยู่บนคอเนี่ยพี่น้อง
อืม
ปรากฏว่านบีก็ละหมาดนบีไม่ได้บอกหลานท่านว่า ไปเล่นอินทผลัมไป
อืม
เล่นที่บัยตุลลอฮ์ไปนบีไม่ได้บอกกับหลานท่านแบบนั้น แต่นบีละหมาดขณะที่หลานของท่านเนี่ยอยู่บนคอ
ครับ
อยู่ในท่านั้นนานอันเนื่องมาจากหลานของท่านอยู่บนคอ นี่คือสิ่งที่กำลังสะท้อนให้เราเห็นว่าไอ้ที่เราละหมาดแล้วเราอยากต้องการตอมะนีนะอยากจะได้คูชั่วแล้วก็ไล่หลานเราออกไปให้ไปเล่นรถแมคโครให้ไปนั่งดูโทรทัศน์เนี่ยหลานก็ซึมซับว่าเอ๊ะไม่มีความจำเป็นนี่รอให้แก่ก่อนค่อยละหมาดเพราะเป็นหน้าที่ของคนแก่เด็กละหมาดไม่ได้เข้าไปในสถานที่นั้นไม่ได้เพราะมันถูกห้าม
อืม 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 อืม
เด็กก็จะเข้าใจแบบนั้นพี่น้องลองห้ามบ่อยๆสัก 2-3 ครั้งอะนะไม่มีใครกล้าเข้าไม่ต้องอะไรแมวเนี่ยพี่น้องผมยกตัวอย่างพี่น้องแมวก็แล้วกันเวลาแมวเดินมาที่สำรับเนี่ยพี่น้องทานข้าวอยู่เราแฮะ มันจะหยุดเลย
อืม
ครั้งต่อไปเดินมาแฮะแฮะสัก 2-3 ครั้งพี่น้องครั้งต่อไปเนี่ยแมวไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว อืม
นั่นขนาดแมวยังจำเลยแล้วลูกหลานเราเขาก็ซึมซับ
อืมครับ
เขาก็ซึมซับแบบนี้แหละโอ้โต๊ะละหมาดแล้วไปก่อนดีกว่าพวกเรา
เออ
เราหนีก่อนดีกว่า
<chuckles> หนีกลายเป็นหนีละหมาดเลยนะอาจารย์เออ
เนี่ย กลายเป็นหนี ดังนั้นพยายามพี่น้องครับศึกษาให้ถูกเรียนให้เข้าใจว่าตกลงแล้วอิสลามสอนอย่างไงอิสลามต้องการอย่างไงแล้วเราปฏิบัติอย่างไงเหมือนกับที่อิสลามต้องการหรือเปล่านะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มั่นคงและก็ถูกต้องในศาสนาของอัลลอฮ์จากลากันวันนี้นะครับด้วยกับดุอาที่นบีบอกก็คือซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุ
ครับ وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت
อัลลาอิลาฮะ อิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أستغفرك وأتوب إليك وعليكم ورحمة الله.
كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان.